เฮ เฮ ฮา
สวัสดีครับ มิตรรักนักกีฬาแฟนเพลงชมรมวูดบอลของอำเภอสิงหนคร
เฮ
วันนี้สนามกีฬาวูดบอล
ฮาฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น
สิงห นคร ที่สนามเกาะน้ำรอบ
เป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าเดินเล่น
นายสมบูรณ์ทองสันติ
ลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา
ประธานชมรมวูดบอล วัดขนุนม่วงหาม
แส
ทำการแข่งขันกระชับมิตรภายในอำเภอสิงหนคร
นสุขใจ นั่งบนหลังควายควายก็เล่นกินหญ้า
ไปด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน
นั่นกบร้องอบอบกลางนาเสียงเขียดร้องจ้า
ธรรมชาติหามตาทุ่งนาต้นโดดนารีสาลา
เมื่อเวลาฝนพรา
สวยงามมากครับ ใครมีโอกาสมาพักผ่อนหย่อนใจ
นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งละพัดโชยชื่นช่ำ
ปลอดภัยอัน จากอันตรายทั้งปวงที่สนามวูดบอล เกาะน้ำรอบ หมู่ที่แปดตำบลวัดขนุนอำเภอสิงห
สาวอาบน้ำที่ลำ
นครจังหวัดสงขลา
ประโด
ติดต่อประสานงานนายสมบูรณ์ทองสันติประธานชมรมวูดบอลวัดขนุน
น
ม่วงงาม
ก
ได้ครับ
กระยางย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกง
ท่านเป็นคนใจดี ยินดีต้อนรับทุกเวลาที่มาเยือน
นั่นปูทับรอยนั่นตัวหอยโขงฟังลำประโดงสาวยังคงลอยคอ
สวัสดีครับ
แม่อยากแปลงร่างเป็นปิงจริงๆ เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยและเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซ้อฟังเป็นเพลงตะลุง เออ ใส่เยอะๆหน่อยเนอะ มันไม้ใจปองก็ได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันละทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้เฮ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาละเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณา เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยและเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซ้อฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันละทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้เฮ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา แม่